สวัสดีครับผมติงลี่เบสคาร์รถบ้านสมุทรปราการบางปูมาอีกแล้วครับผมวันนี้นะนำรถดีๆมานำเสนอครับผม ใครกำลังหาเป็นสายบรรทุกสายเอ่อเดินทางไกลบรรทุกดีกว่าพูดง่ายๆรับเหมาบรรทุกอะไรเงี้ย มาเลยครับผมคันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ J ครับผม สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบแปด คันนี้รถใหม่ๆเลยครับพี่ครับผม เออ ไฟตาธรรมดานะ กระจังหน้าสีดำครับผม สวยๆเลย ล้อเป็นล้อกระทะครับผม มาพร้อมกับยางอ่า Bridgestone นะครับผมคันนี้ ยางเดิมๆครับผม ดอกยังแน่นๆอยู่เลยนะ ล้อกระทะแบบนี้ครับผมสายบรรทุกแน่นอน อ่า สวยมากคันนี้ รถบ้านมือเดียวนะครับผม คันนี้สีบรอนซ์ครับผม รอบคันเนาะมาพร้อมกับแคลรี่บอยครับผม คันนี้พิเศษนะแคลรี่บอยติดแอร์ด้วยแคลรี่บอยติดแอร์นะครับผม สวยๆเลยดูครับผม กันชนหลังครับผม มีเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะครับผมโตโยต้าครับผมรีโวนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแม็กไลเนอร์ภายในกันดีกว่าว่ารถหัวเดี่ยวบรรทุกหนักไหม รถคันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกแบบช้ำๆมาไม่มีเลยนะ แม็กไลเนอร์ยังใสๆ สวยๆ แบบนี้อยู่เลยครับพี่น้อง บอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่ๆ รถแทบจะไม่เคยบรรทุกหนัก เป็นหัวเดี่ยวที่น่าใช้คันหนึ่งครับผม ดูครับสีเดิมๆนะ สีเดิมๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า มือจับครับผมเป็นมือแบบพลาสติกนะคันนี้ กระจกมองข้างครับผมเป็นพับมือนะ ปรับไฟฟ้าได้ อ่า ด้านในครับผม กระจกครับผมสามารถปรับไฟฟ้าได้นะ อ่า ขึ้นบนลงล่างครับผมดูทิศทางได้ กระจกข้างนะคันนี้เป็นแบบออโต้ด้วยนี่ เป็นออโต้ครับผม ส่วนด้านคนซ้อนเป็นแบบธรรมดานะครับผม แหมคันนี้สวยๆเลย ดูภายในกันดีกว่า คันนี้ครับผมเป็นพวงมาลัย power นะครับผมพวงมาลัย power airbag คู่หน้าเหมือนเดิมนะครับผม airbag คู่หน้าสวยๆเลยสำหรับ Toyota คันนี้นะ อ่า ดูคอนโซลครับผมบอกเลยว่าใหม่มากคอนโซลใหม่มาก มาพร้อมกับจอ สอง ดินครับผม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เปิดวิทยุได้ครับผม ปกติรับสายได้ด้วย วางสายได้ อันนี้ครบครันเลยนะ ผมบอกเลยครบครันเลย อ่า แอร์เป็นแอร์ manual ครับผม ปรับมือเอานะ เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำ หัวเดี่ยวนี่เย็นฉ่ำแน่นอน และเกียร์ครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้ ห้า speed ครับผม เกียร์ธรรมดา ห้า speed นะ โอ้โห เบาะหนังครับผม เบาะหนังนะ นั่งได้ประมาณ สาม คนครับผม นั่งได้ สาม คนนะด้านหน้าเบาะหนังนะ สวยๆคันนี้สวยมาก ไมล์ครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลครับผมไมล์ สวยๆ ผมบอกเลยว่าสวยจริงนะ โอ้โห และยังมีนี่ครับผม เป็นกระจก อ่าเขาเรียกกระจกมองหลังนะ แต่ว่าคันนี้เขาติดเป็นกล้องหน้ามาด้วย เป็นกระจกกล้องหน้านะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวบอกเซ็นเซอร์นะ แล้วก็มีกระจกหลังให้ด้วย โอ้โห คอนโซลหน้านี่คือแบบใหม่มาก ใหม่มาก ชอบชอบชอบอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องสวยไหมเอ่ยคันนี้ สวยไหม โดยรวมแล้ว ด้านหน้าสวยมาก เป็นรถบ้านมือเดียวสวยมาก น่าใช้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องครับผมเริ่มจากน็อตฝากระโปรงก่อนเลยนะ ไม่มีขยับครับผมโค้ดโตโยต้าครับผมฝาเดิมนะตะเข็บเดิมทุกอย่าง มีสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังยังอยู่ยังใหม่ๆอยู่เลย ฝาเดิมๆแบบนี้แล้วก็แผ่นกันความร้อนครับผม ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ขาดนะ มาพร้อมกับ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว J ครับผม ที่น้ำมันไม่เยิ้มผมบอกเลยว่าน้ำมันไม่เยิ้ม เครื่องแห้งๆ นิ่งๆ ไม่เยิ้มเลยป้ายครับผมยังอยู่นะ เม็ดอาร์คเดิมโครงเดิมครับผม นี่ รับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับผมไม่มีแน่นอนบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ ต้องบอกว่าสายบรรทุกต้องการตัวแล้วครับผมคันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ G ปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับผม เสนอราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจ Toyota Revo หัวเดี่ยวคันนี้ รีบๆทักกันเข้ามาเลยครับผม นึกถึงรถมือสอง นึกถึงติงลี่เบสคาร์สมุทรปราการ รถบ้านที่สวยที่สุดในบางปูครับผมวันนี้สวัสดีครับ